ฮ่าฮ่า ส่วนในเรื่องของความรัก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 นะครับนะครับชาวลัคนาราศีธนู ดาวเจ้าตัวไปอยู่ในเรือนปุตตะนะจะมีความสุขในเรื่องความรักคนโสดมีคู่แน่ๆมีความสุขในเรื่องความรักเรื่องรักให้ใกล้มีคนเข้ามาถูกใจชอบพอคุณก็ชอบเขาเขาก็ชอบคุณอะไรทำนองนั้น นะครับเพราะว่าเรือนปุตตะมันก็เป็นเรือนที่เกี่ยวกับเรื่องรักอยู่แล้วล่ะนะครับมันจะมีปัตตนิกับปุตตะนี่แหละที่บอกไว้ชัดเจนที่สุดแต่ถ้าเกิดความรักที่จะหมายถึงเรื่องครอบครัวด้วยก็น่าจะเป็นเรือนพันธุนะแล้วก็แล้วก็อะไรแล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วความสัมพันธ์ในครอบครัวจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้น คุณและคนในครอบครัวคุณและครอบครัวอาจจะพากันไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วร่ำรวยเป็นชิ้นเป็นอันเป็นกอบเป็นกำก็ได้นี่คือนัยยะสำคัญของชาวลัคนาราศี ธนูแต่เอาเป็นว่าดวงความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับและถามว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีอะไรต้องระมัดระวังบ้างระมัดระวังอารมณ์ตัวเองอ่ะอืม อารมณ์จะสวิงง่ายขึ้นขึ้นลงลงใครพูดอะไรนิดนึงยั่วใครพูดอะไรนิดนึงหงุดหงิดอย่างเนี้ยนะฮะต้องพยายามขจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปพยายามนะครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตรงนี้คุณจะยิ่งดีขึ้นเพราะว่างานก็เยอะอยู่แล้วหลายสิ่งหลายอย่างต้องทำหลายๆอย่างมันก็จำเป็นต้องตัดความจุกจิกหงุดหงิดตรงนี้ออกไปเพราะคนธนูเนี่ยเวลามันหงุดหงิดอะไรขึ้นมานะแม่งทำอะไรไม่ค่อยได้ดีหรอกเพราะมันเป็นลัคนาราศีปลายธาตุไฟมันมักจะไปโฟกัสกับเรื่องที่มันหงุดหงิดถ้าคุณฟังตรงนี้คุณตัดตรงนี้ได้ออกไปไม่มากก็น้อยนะชีวิตคุณรุ่งชิหายเลยจากช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมปีสองห้าหกหกตรงนี้ซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีนะครับ